รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องสู่ผู้สู่คน
ครับผม
โอ้ เห็นลูกชายหล่อ
ครับ
<laughs> เดี๋ยว นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อน
เอานั่งดีๆพ่อ
สำบายดีลูกชายหล่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
วันนี้
สวัสดีครับ
พาพี่น้องมาพ้อกับ โอ้ย คือพระเอกหนังนี่ไหม ลูกไหม
<laughs> ครับ
หล่ออีหลี บักหล่า บักหล่าชื่อหยังเกาะ
ชื่อน็อตครับผม
ชื่อน็อต
ชื่อน้าน็อตครับ
น้าน็อต
แม่นครับ
โอ้ เป็นคนบ้านไหนเนาะ
เป็นคนขอนแก่นนี่ครับ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับ
เอาติ
แม่นครับ
ป๊าด คนขอนแก่นมีแต่ผู้หล่อๆพี่น้อง
ครับ
ขนาดผู้ขาบ่แม่นคนขอนแก่นมาอยู่นำเพิ่น คนขอนแก่นก็เกือบ
หล่อคือกัน
เกือบบ่หล่อ
พ่อก็หล่อครับ หล่อหล่อครับ
ครับ บักหล่าอยู่อำเภอใดเนาะ
อยู่อำเภอหนองเรือครับ เป็นคนอำเภอหนองเรือ
ใกล้ๆบ้านพ่อตัวนี้ไหม
แต่พ่ออยู่ไสครับ
สีชมพู
อยู่สีชมพู โอ้ย คนทางเดียวกันครับ นี่ติดกัน ห่างกันแค่เขื่อนครับ
ครับ กับมันกัน
กันแค่เขื่อน
โอ้ย แม่น แม่นกัน ไปหั้นกับชุมแพก็เลี้ยวขึ้นไปหั้น แม่นบ้านพ่อ หนองเรือ ชุมแพ สีชมพู
แม่นครับ
มาอยู่ประถมบ่ลูกปีนี้
แม่นครับ ปีนี้มาประถมเป็นปีแรกครับ แล้วก็
เคยไปวงไหนมาก่อนบ่
บ่เคยครับ บ่เคยไปครับ นี่เป็นวงแรก
เล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์เป็นจ้ะ
เล่นเป็นครับ กีตาร์นี่เล่นตั้งแต่ ม.2 ม.3 ครับ แต่กี้
โอ้ ว่ะ
แม่น สมัยแต่กี้เนี่ย มักผู้สาวเนาะ
ย่า มันธรรมดา ธรรมดา
แม่น มักผู้สาว ดีดกีตาร์ให้เพิ่นฟัง แต่กี้
อันนั้นเป็นความฝันของพ่อเด้
ครับ
เพราะว่าตอนน้อยๆพ่อก็มักเด้เพลงอันตอนแต่ก่อนมันเพลงรักตรึงใจ
อ๋อ ครับ
ของอันชลัมเทพใช่หรืออิหยังนี่ล่ะ
ครับ
ในหนังเรื่องไผ่สีทอง โอ้ ม่วนแฮงเพลงรักตรึงใจ
โอ้ สมัยก่อนเนาะ
สมัยก่อน มันก็เลย แต่ว่ามักกีตาร์ แต่ว่ามันบ่มีโอกาสเล่นบ่เป็น บ่มีพื้นฐาน ก็เลยได้เล่นพิณ
โอ้ พิณก็ พิณน้อยก็อยากเล่นเป็นเด้พ่อ
บ่
แม่น น้อยก็เล่นบ่เป็นปานใดพิณ
พิณนี่
ครับ
พิณนี่สิเล่นง่ายกว่ากีตาร์ มาอยู่นี่ปีนี้เป็นเพิ่นให้ลำอยู่บ่ลูก
เพิ่นปีนี้น่าจะบ่ได้ลำครับ
บ่ แม่น ฝึกฝนเจ้าของซะก่อน
ก็ฝึก ตอนนี้ก็มีฝึกลำ ปีหน้าบ่แน่ ปีหน้าน่าจะได้ลำ
เพิ่นแจกกลอนลำไป
บ่ครับ ปีนี้บ่ได้แจก แต่ว่าก็สิได้ออกฉากไปเบิ่งอ้ายเพิ่นลำ เบิ่งฝึกไปในโตครับ
บัดนี้เกี่ยวกับอันทั้งโซเชียลทั้งหยังนี่ เฮามีเพจ มีเฟซ มียูทูบ มีติ๊กต็อกบ่
มีครับ มีติ๊กต็อกก็น้าน็อตครับ เฟซบุ๊กก็เป็นน้าน็อตคือกันครับ มีเฟซบุ๊กแฟนเพจครับ ก็คือน้าน็อตประถมบันเทิงศิลป์ แฟนเพจครับ
โอ้ พี่น้องเข้าไป
มีสามทางครับ สามทางการติดต่อครับ
เข้าไปซอยลูกชายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ
ติดตามแหน่เด้อ
ฝากพี่น้อง ฝากพี่น้อง ลูกๆ
ฝากเนื้อฝากตัว
แต่ว่าเพิ่นอาจสิหลายกว่าของพ่อใหญ่เผิ่งก็ได้ <laughs> ของพ่อกับ TikTok พ่อก็ฮอดแต่ 50,000 กว่าผู้ติดตาม
แต่พ่อ
พ่อเฮ็ดช่องยูทูบ
โอ้ ก็หลายเด้พ่อ 50,000 ของบักหล่า 160,000
ป๊าด
<laughs> แต่ว่าบักหล่าบ่ค่อยได้ไลฟ์
บ่
แม่น บักหล่าบ่ค่อยได้ไลฟ์
น้าน็อตก็ฝากกันให้พ่อนำแหน่เด้อ ยามน้าน็อตอันไลฟ์ก็ฝากเพจพ่อ เพจพ่อบ่ทันหยังดอก เพจพ่อเฮาแต่ได้ 7,000
โอ้ เพจไอ้นี่บ่ครับ
เพจโลกของเผิ่ง
อ๋อ เฟซบุ๊ก
แต่ว่ายูทูบนี่ก็ 60,000
โอ้ 63,000 ครับ ฝากติดตามน็อตแหน่เด้อ ผู้เบิ่งหลายๆ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นเล่นกีตาร์ พ่อสิให้ลูกให้ลำให้ฟังนี่ติ พ่อดาบเพิ่นแจกกลอนลำน่ะแม่นบ่
แจกแล้วครับ ให้มาแล้ว หัดลำครับ ก็สิได้สังวาสพ่อดาบสมาเติบหนึ่งอยู่ครับ
ก็คิดว่าอยู่ เล่นกีตาร์มันสิลำได้จังได๋ พ่อก็ว่า
ครับ
พ่อไปไทย ไปทางสากล แต่ว่ามักเสียงลำแม่นบ่
ครับ มักครับ มัก เป็นคนมักเสียงลำ
อันนี้คีย์ลำได้นี่ คีย์ซีไมเนอร์
ครับ
พ่อสิลองเล่นให้ลูกลำ สิอยู่ประมาณนี้ เสียงสิ เป็นเพลงว่า
สายลมเย็นเป็นคืน กลางคืนกระโชกเป่า แสงจันทร์ส่องพอเป็นเงา แค่ไขเย็นส่องลา นภาแก้งกล่อมนอน ม่วนไทเฮาพี่น้อง ความม่วนเบาสมอง พิสูจน์ผลงานชาวคณะ ทดลองให้มันฮู้ ตั้งใจดูอีกจักครั้ง ฟังดูอีกจักเทื่อ อย่าสิฟ้าวเปิดเบื่อ ถือว่าเป็นลูกเต้า อ้าวอุ้มให้อุ่นทรวง ขออย่าฟ้าวลนลวง เพียงแต่เด่นเป็นดาวลอย ยังหวังคอยกำลังใจ จากผู้ชมในคืนนี้ เห็นไมตรียันรอยยิ้ม คำผมายังล้นแผ่น กราบน้อมต่อแฟนๆ แทนน้ำใจผู้หลั่งล้น พระคุณท่านผู้อ่านพร ละครมาถึงนี่ เข้าที่ประชุมชั้น ฝากประพันธ์เป็นรอยคิด ตั้งแต่พอเพียงนี้
นี่พี่น้อง
ครับ ก็สิประมาณนี้
เป็นน้องใหม่มานี่ ครับ มาลำใหม่บ่ทันดัง ฝากชื่อเสียงให้แฟนฟังสู่ทุกคนเด้อท่าน ฝากน้าน็อตไว้ในใจของท่าน ท่านผู้ชมอีกจักคนแหน่
ครับ
ดีบ่ดีให้ซอยติซอยแก้ พอได้อยู่ร่วมฮ่วมประถม
ครับ
เกือบบ่รอดก่อน
ครับ
ก่อนน่ะเกือบบ่รอด
ก็ฝากครับ ตอนนี้กำลังหัดลำครับ อาจสิบ่เข้าจังหวะเนาะพ่อเนาะ มันก็สิมีแน่
ธรรมดาเฮาก็มีก้าวที่หนึ่งเสมอ
แม่นครับ
พ่อแฮ่งแต่ก่อนนี่พ่อก็เฮ็ดเวทีคือกัน เป็นคอนวอยมาก่อน
ครับ
ก็สิคอนวอยแล้วก็มาหัดตีกลอง
ครับ
แล้วก็มาหัดเต้น <laughs> หัดเล่นตลก หัดเบิดซุอย่างก่อน
โอ้ ครับ
เขามาสู่วงการ เขามาอยู่ในนี้ เขาต้องเอาเบิดซุอย่าง
ครับ ตลกบักหล้าก็อยากเล่นเด้ มักเบิ่ง มักยืนเบิ่ง โอ้ย ยืนเบิ่งเพิ่นเล่นหัว
อย่าฟ้าวเอาเมียเด้อ
ครับ
อย่าฟ้าวเอาเมียเขา
โอ้ ทันได้มีครับ บ่ทันมี
อยู่ในนี้ซะก่อน ฝากผู้แสบผู้สาว ครับ ลูกสาวผู้ใดสนอกสนใจอยากเป็นลูกสะใภ้พ่อใหญ่เผิ่ง ครับผม <laughs> โลกของเผิ่งก็มาครับ
ครับ
เอากีตาร์มาเล่นให้พ่อฟังจักบาทกีตาร์
กีตาร์บ่พ่อ เอ้ย
มันคีย์ซี
คีย์ซีบ่พ่อ
อ๋อ ลองเล่นใส่อันเป็นลายลำ ลายลำสิได้อยู่เด้เนาะ
บ่ได้
ลายเต้ยบ่
เต้ยก็บ่ได้
บ่ตีคอร์ดใส่ก็บ่ได้ บ่คอร์ด
จังซี่บ่ ผมบ่เคยเล่นใส่
โอ้ บ่เคยเล่นใส่
บ่เคย บ่เคยครับ
อ๋อ บ่เคยเล่นใส่ แต่ว่าคันเล่นสากลนี่แม่น
แม่น จะลูกทุ่งอินดี้จังซี่ครับ ผมส่วนมากนั่นเล่นเป็นลูกทุ่งอินดี้ เพลงวัยรุ่น เพลงสตริงครับบ่เคยเล่นแบบลายพิณ
โอ้ แต่ว่าก็มักหมอลำ
มักครับ
มักอยู่แม่นบ่
หมอลำ
เพราะเฮาเป็นคนอีสาน คนขอนแก่นมันต้องเข้าในสายเลือดอะ
ฟังตั้งแต่ผู้เฒ่าของน็อตนี่ก็แต่กี้เพิ่นก็มีคณะหมอลำเลยครับ
เอ้าบ่
แม่นครับ
อยู่หนองเรือน่ะบ่
อยู่ แม่นครับ หนองเรือ แต่กี้ก็เพิ่นนั่นเป็นนั่น เดี๋ยวผมหาอันนี้ก่อน แต่กี้เพิ่นเป็นไอ้พระเอก เพิ่นเป็นเจ้าของคณะครับ
เอ้า
แต่กี้อยู่คณะอันอิหยังเกาะ เราจำบ่ได้
ทางชุมแพบ่
ทางหนองเรือ หนองเรือเลยครับ มานะคณะนี้ครับ สยุทธศิลป์
แสดงว่าแต่โดนอะไรเนาะ
โดนครับโดนเตียบครับนี่ครับนามสกุลงอกสิมมาพ่อดำครับ
โอ้ นั่งคนยังเกาะ
งอกสิมมา
โอ้
แมนครับ อันนี้ก็น็อตธนพลงอกสิมมาครับ
โอ้น็อตธนพล
แมน
พี่น้องซอยเขาไป
ผู้เฒ่า
เขาไปอันไปซอยสนับสนุนลูกชายน็อต
ครับ
กับหน้าน็อตครับอยู่ในของเพจของ TikTok
ครับ
ของ Facebook
ครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้อง
ฝากติดตามนะเด้อ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับอันซอยเชียร์กันครับ
เดี๋ยวมีโอกาสมาคุยกันใหม่ครับกับพ่อว่าตั้งแต่ขึ้นหมอลำมาอาการเป็นยังไงแบบสภาพจังซี่ครับ
แม่น เออ สภาพจิตใจความรู้สึก
สภาพจิตใจความรู้สึกว่ามันขึ้นเวทีเทื่อแรกตื่นเต้นอีหยังขนาด
ขึ้นไปทั้งถึงเวทีไป
บ่เคยขึ้นเลย
เทื่อแรกกันบ่เนี่ย
บ่เคยขึ้นแล้วก็อยากรู้ครับ อยากรู้เดี๋ยวที่มาสัมผัสกับพ่ออีกเทื่อนึงนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสุขกายสบายใจร่ำรวยสุขทุกคน สวัสดีครับ นี่มันสิเป็นตึก เออไปได้นี่
ครับ